โอเคผมอ่ะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมก็กลับมาพบกับผม MRHot Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไร ผมจะมาอ่าอธิบายนะครับเกี่ยวกับ อีเวนต์ของทางด้าน อีเวนต์ แบทเทิลกราวด์ เนาะ อืม ต่อไปนะ <laughs> ผมเพิ่งกินข้าวมานะก็กำลังอิ่มๆเลยตอนนี้ก็ประมาณช่วงจะบ่ายสองนะครับอีกสี่ทีนะก็ใครที่แบบยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงก็อย่าลืมกินกันนะครับผม ก็ผมจะมาอธิบายเป็นอ่า รายละเอียดต่างๆนะครับเล่นยังไงให้มันได้การ์ดได้อ่า มีโอกาสได้ซุดนะครับผมว่าแบบเล่นยังไงเก็บให้มันครบเนาะ ช่วงนี้ผมก็จะเรียกเป็นช่วงไกด์นะครับผม เป็นช่วงไกด์ของทางด้านอ่ะช่วงช่วงใหม่เลยของช่องผมนะก็เป็นแบบช่วงแนะนำอ่ะพูดง่ายเนาะ โอเคการ์ดนี้นะครับการ์ด point หนึ่ง point นะ จะ ได้ สามครั้งต่อวันนะครับ มันก็จะแบบว่าสุ่มแหละ อ่าการ์ดนี้นะผมลืมเปิดไมค์เมื่อกี้นะ วิธีได้สามอย่างนะครับก็เป็น login นะครับก็จะเป็นช่วงกิจกรรมของมันนะเนาะแล้วก็อะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับ login นี่ไม่สามารถกำหนดได้นะว่าจะได้วันไหนหรือไงนะ ส่วนที่สองคือเล่นนะครับ เล่นมาสามครั้งนะครับก็เล่นโหมดไหนยังไงก็ได้นะครับรู้สึกว่านะอ่าจะได้ดีนะครับแต่ทางที่ดีก็เล่นห้องธรรมดาเนาะสามกตานะครับก็ จะได้สามครั้งต่อวันนะครับก็เป็นสามใบนั่นเองอันที่สามได้ไงได้ไปจากลูกบาศก์ ทะเบียนกีฬาสีนะครับอ่า คือลูกบาศก์อ่าหลายๆคนนี่ถามมาเยอะนะครับว่ามันหาจากไหน ลูกบาศก์มันหามาจากอ่าทางด้าน อ่าเจ้าของทางหน้าเพจนะครับจะเป็นทางด้านทีมงานที่จะแจ้งอ่า quest นะครับต่างๆว่าอ่ามันโอ้ ผิดนะว่ามันหาง่ายนะครับ ก็ มันจะมีภาพไปดูเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูนะครับอ่ะ นี่นะก็เป็นเพจของวันนี้นะครับ ก็ลองไปดูที่หน้าเพจก็ได้นะทุกบ่ายสามนะครับบ่ายสามครึ่งมั้ง จะนำภาพอ่า มาให้ดูนะครับก็ลูกบาศก์เสบียงนี้จะ ต้องทำภารกิจตามที่เขาบอกนะครับอย่างเช่นวันนี้ตีไข่ใส่ผงแป้งเราเปิดออกดู ว่าจะเจออะไรสักสองอ่าสามที่อันนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นอ่าทางด้าน ของอ่าหมุนลูกบาศก์นะครับหมุนลูกบาศก์ใส่ผงนะครับอ่าแล้วก็เปิดนะน่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนอีเวนต์ส่วนวันก่อนนี่ รู้สึกว่าจะเป็นอ่าทางด้านเล่นทีมสองครั้งนะครับก็หมดเขตเนาะวันนี้ก็เป็นทางด้านหมุนลูกบาศก์นะครับ ส่วนอันนี้ผมจะแจ้งในชุมชนของผมทุก บ่ายหนึ่ง อ่าบ่ายหนึ่ง สามสิบห้านะอ่าประมาณนี้นะครับก็ถ้ามันมาผมจะมาแจ้งทีว่าเป็น quest อะไร อ่านะครับ ก็จะได้ลูกบาศก์เสบียงมานะครับลูกบาศก์เสบียงก็มาหมุนนะครับอ่าแล้วก็อันนี้นะครับเก็บทุกห้าใบนำมาแลกอ่าสามสิบเพชรนะครับ การ์ดจะไม่หายนะครับ แล้วก็อันนี้ทุกสิบใบจะได้การ์ดอ่า A บวก point นะครับ A บวก point ก็คือจะ ต้องเก็บนะครับให้ครบหกใบแล้วนำมาแลกอ่านี่ครับจะเป็นของทางด้านอีเวนต์ของมันเลยเป็น Battleground Suit อ่า Battleground ถุงมือ Battleground เข็มหมุดเนาะแล้วก็อันนี้เป็น อ่าตัวการ์ดพิเศษที่ผมไม่มั่นใจนะครับเขาจะไม่นำมานะเก็บทุกหนึ่งใบก็จะแลกอันนี้ได้นะครับวัตถุดิบไม่หายนะ อืม การ์ดพวกนี้อย่าไปลบทิ้งนะครับอย่าไปนั่นนะอย่าไปขายนะอย่าไปอัพนะครับก็เก็บไว้ก่อนนะเปลืองช่องไว้ก่อนแหละมันกิจกรรมหมดค่อยนั่นนะ มันนี่นะครับสับอ่าไกด์นะก็ <laughs> มันหลายๆคนถามมาเยอะมากว่าอ่ามันทำยังไงบ้างสำหรับอ่าอีเวนต์นี้นะครับผมก็ได้แนะนำมาเนาะ อ่ะ ก็ เดี๋ยวจะนำลูกบาศก์ไปหมุนนะ วันน้องอินนะได้ลูกตอนนี้จะได้ลูกบาศก์ตำนานนะครับก็สามารถเข้าไปได้นะ ดูนะว่าจะได้ไหม ไม่รู้หมุนกี่ลูกนะ อ่ะใส่ผงนะครับ ไม่รู้ว่าต้องเปิดด้วยไหมนะ บาตำนานกัน เฮือสี่ชั่วโมงนะ ได้ไหมเอ่ย อ่ะได้นะครับนี่เห็นปะ หมุนลูกบาศก์ใส่ผงนะครับลูกเดียวนะครับได้เลยนะครับอ่ะแล้วผมมาให้ดูว่ามันทำยังไงได้นะ ใช้หนึ่งร้อยผงนะเพื่อใส่ผงนะครับ ก็คือลูกบาศก์เนี่ย มันจะได้การ์ดอ่า ในด้านอีเวนต์นะครับ นี่นะ มันมีโอกาสได้ A บวกด้วยเปล่านะผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้นะ ก็ ไปลองจัดหมุนได้นะครับ ใช้ผงหนึ่งร้อยนะถามว่ามันคุ้มไหมมันก็ <laughs> คุ้มแหละเนาะผงมันก็หาได้จากลูกอมดาวนะครับ โอเคเดี๋ยวผมแลกมาก่อน คือผมไม่ทันได้เล่นเลยนะวันนี้มันก็เลยการ์ดมันก็เลยแบบว่าดูน้อยๆไปนะครับ ต้องไปเล่นนะมันก็จะได้สามใบต่อวันนะครับ ก็ เป็นอ่าไกด์เล็กๆน้อยๆนะสับแนะนำผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่ไม่รู้นะครับว่าอ่ามันหาง่ายนะครับการ์ดไอ้พวกนี้นะครับ ก็คือหนึ่ง login เนาะแล้วก็สองนะครับเมื่อเล่น นะครับสามต้าต่อวันนะครับก็จะได้สามใบนะครับสามก็เป็นทำภารกิจแบบที่ผมทำไปเมื่อกี้นะครับก็คืออ่าเป็นหมุนลูกบาศก์ก็นะครับ วันนี้ก็จะเป็นหมุนลูกบาศก์นะมันก็จะเป็นอ่า quest เนาะของแต่ละวันไปนะครับก็ส่วนวันนี้ไปทำหน้าหมุนลูกบาศก์ก็อย่าลืมไปหมุนลูกบาศก์ใส่ผงกันนะครับก็น่าจะใส่ผงเนี่ยนะอืมเพราะเขาบอกว่าตีไข่ใส่ผงแป้งนะ อ่ะก็ ลืมไปทำกันนะครับก็ได้ลูกบาศก์มาหมุนนะ แล้วก็ F บวกนี้ก็ <laughs> เก็บ A ครบสิบใบนะครับนำมาแลกนะ ส่วนเพชรนี่นะครับ ไม่หายแน่นอนนะครับ นี่ฮะที่เขียนว่าเมื่อรับของวัตถุดิบ รางวัลของวัตถุดิบจะไม่หายไปนะครับส่วนอันนี้เหมือนกันนะจะไม่หายนะการ์ดนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะนำอ่า มาแลกในช่วง กิจกรรมต่างๆเดี๋ยวจะเขาน่าจะนำมาอีกทีนะเป็นของ Battleground นะครับ อันนี้นะ ก็เป็นแข่งกีฬาสีเนาะก็ใครได้สีอะไรก็ <laughs> ก็ดียินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยก่อนนะ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับช่วงนี้ครับก็เป็นประโยชน์กันหรือเปล่านะครับ ก็อ่ะ คือก่อนจะจากกันไปนะผมมีช่อง spoil หนังมานะครับ ก็เป็นช่อง spoil หนังที่ผมเพิ่งทำขึ้นมานะครับแต่ผมจะขึ้นภาพอ่ะชื่อช่องไว้นะครับ เป็นช่อง spoil หนังเนาะ เอ๋ย ไหนเอ่ยนะ ไม่ใช่นี่ สักแป๊บนะครับ ก็สามารถไปติดตามได้นะถ้าใครอยากดูอ่าผม spoil หนังเนาะ ก็ผมจะทิ้งลิงก์อ่าลิงก์ของช่องไว้ด้านใต้ล่างอ่าคอมเมนต์นะครับของผมนะอ่าช่องนี้นะครับ เอช เจ Movie นะก็เป็นช่อง <laughs> ไปดูหนังเล่าหนัง เป็นช่องแบบไปดูหนังมาแล้วก็มาเล่ามา spoil ให้อ่าหลายๆคนได้ฟังนะ ก็จะทำมาหลายแนวแหละ ก็จะทำเกมอื่นด้วยนะครับก็แต่ไม่รู้ว่าจะ ทำเกมอะไรดีนะก็หลายคนแนะนำมาหลายเกมมากนะ Free Fire พับ จี ต่างๆ อาร์ วี นะครับก็ เดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากจริงๆที่รับชมนะครับก็เป็นคลิปช่วงใหม่ของเรานะก็ ของผมอะ <laughs> เป็นช่วงใหม่ของผมนะก็ ขอบคุณจริงๆนะที่ติดตามรับชมมาถึงจนทุกวันนี้นะครับก็ได้เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์นะผมก็ดีใจละก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับหวังว่าเป็นคลิป ที่ ที่ลงแล้วที่ลงแล้วชอบกันนะอ่ะ เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกคนนะใครที่ยังไม่ได้อ่ารับทานข้าวหรืออาหารต่างๆก็รับทานอาหารให้อิ่มด้วยเนาะสำหรับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพดีๆนะก็เป็นทางด้าน โควิดอ่าเราหรือว่าโคโรนานะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับผมก็เป็นห่วงทุกๆคนเนาะ โอเคเจอกันใหม่นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว สำหรับเกมถี่นั้นมีเกลือนะ สำหรับคลิปนี้ เจอปืนครับ